อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโน สุขโต โลกวิทูอนุตตโร ปุริสธรรมสารถิสัทธาเดวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวา ติสวากขาโต ภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปานายิโกปัจจัตตังเวทิตาโพ วินยูหิติสุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ญาณปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆยะดิดังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโย จักขิเนยโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ ค่ะ เราได้ร่วมกันถวายเครื่องสักการะอันประณีตโปรยปลายดอกไม้ของหอมแล้วนะคะซึ่งเราทั้งหลายนั้นน้อมมาบูชาในสถานที่ทุกที่ตามสติกำลังที่เราจะทำได้ค่ะนี่ค่ะ เราก็คงจะได้น้อมจิตน้อมใจโน้มน้อมโอนเอ็นจิตใจไปนะคะว่านี้คือการสละราคะในวัตถุทานการสละโทสะในปฏิคาหกในที่นี้ก็คือ อันมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมทั้งพระธรรม อันประกอบด้วยทางอันประเสริฐคืออริยมรรคมีองค์แปดและเป็นเหตุให้เกิดสงฆ์คือนางสุชาดานะคะ ซึ่งเป็นอริยสาวกได้เป็นพระโสดาบันไปแล้วค่ะ ขอเราทั้งหลายจงมีจิตโสมนัสยินดี น้อมจิตน้อมใจร่วมกันถวายเครื่องสักการะเหล่านี้ ด้วยจิตใจที่อ่อนโยนเชื่อในตถาคตโพธิศรัทธา เชื่อในกรรมสกตาศรัทธาร่วมกันค่ะ ขอให้ถึงฝั่งแห่ง ขอให้พวกเราทั้งหลายได้ถึงพร้อมด้วยอริยมรรคมีองค์แปดเป็นไปเพื่อพระนิพพานในกาลปัจจุบันโดยทั่วกันนะคะ สาธุสาธุร่วมกันค่ะ สาธุ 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 อนุโมทามิ ซึ่งกันและกันนะคะ ค่ะ ทุกท่านเลยนะคะที่ได้รู้ได้เห็นใน การกระทำครั้งนี้จงมีส่วนแห่งมหากุศลเสมอกับที่เราได้กระทำร่วมกันค่ะ หรือยิ่งไปกว่าเพื่ออนุปาทาปรินิพพานในกาลปัจจุบัน สาธุ สาธุ สาธุค่ะ สาธุ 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 นี้ค่ะท่านรับเอาไปไว้ในสวรรค์ที่ท่านอยู่นะคะ สาธุค่ะ